พ่อพร เดี๋ยว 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 ว่าแม่นกดกล้องแล้ว
ก็ ส่งไปให้แล้วล่ะ แต่ว่าคันสิ อันนี้เฮาเว้ากันคุยกันเนาะ
ค่ะ
มันก็ส่งไป มันก็บ่ได้เว้าได้คุยกัน ตัวใดมักบ่มัก ผมก็ว่ามันมัก 3 ล่ะ มันมี
3 บ่ เด่นตัวใด เด่นตัวใด ฮะ เด่นตัวใด
เด่นคือ 3 เด่นเนี่ยมันมีเด่น 3 กับ 9 แหละ เด่นเนี่ยมัน 3 กับ 7 ก็มา 3 กับ 7 7 กับ 3 แล้วก็มันมี 3 4 5 มี 2 กับ 3 มันก็ชน 3 หลายแกน ที่จริงมันสิกิน แต่ว่าคันผมเฮ็ดเป็นคู่เงินแล้วมันสิเด่นอยู่ 39 อะนะ
โอ้
แต่มันเด่นมันไปเบิ่งอีกทางหนึ่งก็เด่น 9
คู่กันหรือมันว่าอันเด่น 3 กับ 9
คู่กันเลย
เด่น 39 เลยบ่
379 นี่เด่น
379
ครับ ตัวเด่นขาดบ่ได้เลย แต่ว่าคันสามตัวของผมก็ได้ 739 อันเนี้ย
7
ตัวเด่นมัน
39
739 ตัวรองมันก็มี 639 กับ 539 เป็นตัวรอง
639
เพราะว่าเลข 5 6 7 มันก็มาตัวหนึ่งอะนะ
ค่ะ
3 กับ 4 ก็มาตัวหนึ่งเสีย ก็เลยไปเอาไปยิงใส่ 9 นะ ตัวเด่นๆ มันก็คือตัวยืนมันคือยืน 9 เนี่ย
อันนี้คือจับคู่เลยบ่ 379 739 639 539
แม่นแม่นแม่น จับสามคู่โตดเลย
จับคู่โตดเลยเนาะ
คู่เต็งโตดเลยครับ 39 739 639 539 นี่เป็นสามตัวเลยครับ
ค่ะ
เป็นเด่นสามตัว แต่ว่าตัวเต็งของผมคือ 739
เลขล่างบ่บัดนี้ เอาสองตัวตัวใด สองตัวตัวใด
สองตัวข้างล่าง ข้างล่าง
บน บน สองตัว บนนี่ไหม ฮะ สองตัวบนนี่ไหม
สองตัวบนตัวเต็งคือ 39 เลย
39 ตัวเดียวบ่
แม่นครับ
โอ้ยเนาะ
ดังบ่ มีผู้ดังบ่
บ่ สามบ่มีแหม มีหน่อย มีแต่ห้า มีแต่ห้ากับสี่แหม
49 นี่ ผมว่ามันสิมาได้แค่ตัวเดียวนะ 49 นี่ผมว่านี่ มันก็ถามว่ามันก็ได้บ่ มันก็มีได้ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นตัวเต็ง ผมบ่มักนะ 49
เขาเจ้าเด่นมาสี่มาห้ากันคัก 59 49 กันหลาย
59 49 นี่ผมว่านี่ บ่ฮู้นะ สูตรไผสูตรมันเนาะ
อันนี้คัดออกแล้วแม่นบ่
นี่คัดแล้วครับ คัดมาแล้ว
บัดนี้ก็สิมีอันเลขอันเต็มหลักแม่นบ่ เก้าตัวบ่ จ้ะ
จังได๋ว่า
อันเลขชุดใหญ่ ชุดใหญ่เห็นไหม
โอ้ เลขชุดใหญ่บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดให้แม่นบ่
สรุปมาให้เลยครับ
ค่ะ ครับ ค่ะ เอาล่างบัดนี้
ล่างก็ 5 กับ 9 ยิง 4 กับ 7
5 9 ยิง 4
4 กับ 7
7 7
ครับ
ค่ะ
ครับ มันก็มี คันโครงสร้างมันก็มี 54 57
94 97
94 97 แค่นั้นแหละ ตัวเต็งมันก็คือ 57 รอง 94 เอ้ย รอง 49
รอง 49
ครับ ตัวเต็งมันคือ 57 เลย
54 57 บัดนี้ก็ 94 97 ว่ะ
แม่นครับ โครงสร้างมันก็โครงสร้างมันก็สิมีอยู่ส่ำนั้นล่ะ เพราะว่าสรุปมาแล้วว่าหวย 5 กับ 9 มันสิไปยิง 4 กับ 7 น่ะนะ 4 กับ 7 มาตัวหนึ่ง 5 กับ 9 มาตัวหนึ่งสินะ
จ้าค่ะ บัดนี้ตัวเด่นมันคือ 57 บ่
แม่นครับ ครับ ตัวเด่น
57 รอง 49
ครับ
โอ้ย เลขพวกนี้หาซื้อบ่ได้ ซื้อไว้เบิด
49 นี่ คัน 49 นี่ ผมว่ามันก็ ว่าผมก็บ่มักดอก 49 แต่ว่าตัดแล้วมันก็ 49 มันก็เป็นตัวรองซื่อๆ ว่าคันให้ผมเอาเลยงวดนี้ผมมัก 57 นะ
57 ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าตามเบิ่งมาเลขล่างบ่ค่อยถืก ถืกบ่
เลขล่างมันก็มีเข้าจังงวดที่แล้วมันก็ยืน 8 มันก็ที่จริงก็บ่เอา ว่ามัน 38 83 มันก็ว่ามันตัวแทนกันก็แล้วบ่เอาซื่อๆ มันเป็น
โอ้ งวดนั่นเด้ งวดนั่นเด้ เข้างวด 38 นั่นเนาะ
งวด 38 ค่ะ 38 ก็ให้ข้างบน แต่ว่ามันมาออกล่างงวดที่แล้ว
บ่แม่น 38 แต่พุ่นแหม แต่พุ่นแหม ให้ 84 มาออก 83 แหม
ครับ ครับ เข้าอยู่ งวดนั้นเข้าอยู่
งวดนั้น เข้าล่าง
แต่งวดเมื่อกี้นี่ข้างบนก็ให้ 5 หยัง 538 กับอีหยัง 38 งวดที่แล้วนี่ มัน
บ่
มันก็มา 35 358 เนาะ มันออก 258 หรือ 358 งวดที่แล้ว
แม่น งวดนี้ 39 งวดว่างหันให้ 38 เนาะ แม่นบ่
ครับ ครับ งวดว่างหันให้
38 บน มาออกล่าง 83
มันออกล่างครับ แต่ว่าไอ้ตัวมันมีสองหางให้ ไอ้สามหางหรือสองหางมาสามตัว จำได้ว่า 538 กับอีหยัง 38 อีกตัวหนึ่ง
บ่
จำบ่ได้
มองได้บ่
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เลขดังตัวใด เลขดังๆ มาตัวใด เจ๊แดง
โอ้ย มักตัวใด 59 5 ไอ้ 79 ดังหลาย ก็ว่า โอ้ จับคู่ อ๋อ งวดก่อนจับคู่ให้ 238 เด้ กับ 538 เด้
238 กับ 538 แม่นบ่
แม่น กับ 638 มันมาออกกัน จับคู่บ่ถืก จับคู่ 528 นี่ถืกเต็มๆ เลยนะ
เนี่ย มันบ่ได้จับนี่กัน
นี่แหละ นี่ก็มี 28 นะ แต่ว่าบ่จับ 528
โอ้ย โครงสร้างข้างบนแม่นบ่งวดที่แล้ว
แม่น โครงสร้างข้างบน บ่มี
มันมีอยู่ ห้าไง โครงสร้างมันมีอยู่ข้างบน
อ้าว ใครทำอะไร
โครงสร้างมันข้างบนมันก็มีอยู่
อย่าทำ อย่าทำ มี 2 3 4 7 8 9 โครงสร้างข้างบน เอางวดนี้ งวดนี้ งวดก่อนบ่เข้าล่างเนาะ เข้าบนเนาะ งวดก่อน แต่ว่าข้างล่างก็มี 8 อยู่นะ ติด 8 อยู่ ติด 8
ข้างล่างก็วิ่ง 8 มันก็เข้าอยู่ แต่ว่าคันไปเบิ่งบนน่ะ มันมีหยังก็มันออกหยังของมันเมื่อกี้ 82 มัน 83
ไอ้ 258 เอ้ย ข้างบน ข้างบนนี่ยังก็ 35
35 มันมีตัว 538 นั่นแหละ มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะให้โทษนะ
แม่น จับคู่มันบ่ถืกนะ
จับคู่มันบ่ถืก
แม่นๆ เอา 53 ไว้ทางหน้า
ครับ 53 ไว้ทางหน้า ไปมัก 38 นะ งวดที่แล้วข้างบน
นี่ไงลูก ไป เอามาชาร์จไว้หน่อย ข้างล่างก็เด่น 8 นี่เนาะ 08 81 86
แม่น 8 ข้างล่างผมว่า ติด 83 มันเป็นตัวแทนกันเลย บ่เอาเลยงวดที่แล้ว
ผันมาใส่ข้างบนเนาะ
จะมาใส่มาข้างบน
ค่ะ เดี๋ยวชาร์จไว้ให้ บัดนี้งวดนี้สิมาวิเคราะห์ตัวใด
ยังมีตรงกับของไผแน่ มีตรงกันของคนอื่นบ่
ไอ้
ของอาจารย์อื่นบ่
เอาข้างบนบ่จับให้บ่ เลขอันมานั่นน่ะ
เลขโครงสร้างอะนะ
แม่น แม่น
โครงสร้างบ่ได้จับให้แล้ว เอาจั่งซี้โลด เพราะว่าผมสรุปแล้วมันบ่ค่อยยาก มันบ่ค่อยมีเวลาทวนปานใด ก็เบิ่งเอาเด่นๆ ใส่โลด
โอ้ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ถ่า
ปีใหม่ เลข คัดๆ ใส่โลด
ท่านผู้ชมทางบ้านก็ถ่าเลขอยู่เด้
ให้ของขวัญปีใหม่ไปโลดงวดนี้
ของขวัญปีใหม่ถูกแน่นอนติ 39 ข้างบนเด้
ครับ
ข้างบนบ่มาข้างล่างบ่ มันสิบ่ออกอัน 37 หน้านี่บ่ซั่น
37 มันก็พูดถึงว่า ก็ตามสูตรผมก็แล้วแต่มักนะแต่ว่าคันสูตรผมว่ามันบ่แม่นมันเป็นคู่ตอดมันมานำกันได้อยู่3กับ7แต่ว่ามันบ่เป็นคู่เงินนะของผมนะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้คน
เป็นคู่โตดมันเป็นคู่ทางได้อย่างนี้นะ
ก็ซื้อ73หลายนั่นนะคิดว่า
ครับ
บัดนี้งวดก่อนก็538มาออก35อ้าว ออกตัวหน้า73งามแท้เดะผู้ใดคันสิใส่ทางหน้าได้มาเอามาซื้อก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าซื้อ73กัน
ก็ 73ของผมกันตามหลักแล้วมันบ่กอคู่แหม
อืม
มันมาได้อยู่สองตัวแต่ว่ามันแยกกันเลยก็เอา7ไปไว้หลักร้อยจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอา3ไว้หลักสิบ
เก้าสิมาไว้หลักหน่วยทั้งหมดเนาะงวดนี้เนาะ
จังซี่ เก้ามาไว้หลักหน่วยครับ
อืม เอา คันมาล่างนี่จับคู่นี่งามเลยคันออกตามล่างนี่นะงามที่สุดเลย มันสิแล่นขึ้นบนนำบ่นี่
ว่า
<laughs>
มันก็บ่ฮู้แหละ <laughs> พวกนี้แต่ตามสูตรผมก็ว่ามันบ่แม่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันอีหยังมันก็ออกได้เนาะเฮาเฮ็ดอยู่พี่เขาออกอยู่พุ่นเนาะ
แม่น แม่นค่ะเดี๋ยวนี้มาแรงซะเหลือเกิน5กับ7กับ9นี่
อืม
กับ 4นี่4ตัวนี่มาแรงเบิดทั้ง4ตัวเลยนี่
ครับ
จับวินเบิดทั้ง4ตัวนี่ได้เงินเลยนี่คิดว่านะ
เพราะว่าอีกอันของผมมันติด3ติด7ติด9ติด3กับ7แล้วก็7กับ 3จังซี้
อืม
มันก็มี3กับ5 3 4 5อิหยังซี้มันก็ติด3นะมันเด่นจริงๆมันก็เด่น3นะ
อืม
อันอีกอันหนึ่งขาดบ่ได้เลยมันก็เหลืออยู่5 6 7มันก็ขาดบ่ได้5 6 7ก็มาตัวหนึ่งจังซี้
อืม อ๋อ เอางวดนี้มาแรงข้างล่างตัวใดน่าจะเป็นตัวใดงวดก่อนน่ะ8มาแรงนะเป็นละอันนี้คือ5เนาะ
มันก็สิ
กับ 9
ห้า ห้ากับห้ากับเก้า
เด่นเบิดทุกตัวนั่นล่ะเหลียวเบิ่งน่ะ แต่ว่างวดก่อนที่แน่ๆเด่นแต่8ส่วนมากนะ8เบิด8เบิดทุกหลักเนาะ
เบิ่งสูตรงวดที่แล้วนี่อีกสูตรหนึ่งมัน039อีกสูตรหนึ่งมันได้ไอ้468โอ้ยมาใส่กันมันก็ได้83เนาะงวดที่แล้วนะ
54ก็มาหลายเจ้าแท้ฮึ
แต่ว่ามันบ่ส่งมามันบ่ทันได้มีมาผมว่าถ้าเบิ่งอยู่นี่บ่ทันเห็นซะเด้
อืม
คันเดี๋ยวเบิ่งคันมันมาใกล้ๆจังไดกันจังนั้นจังเดี๋ยวสิส่งไปให้อีกเที่ยหนึง
54เป็นไปได้บ่คือมาหลายเจ้าแท้
54 54 54มันก็เป็นไอ้นี่มันของผมมัน4กับ5กับ9ยิ่ง4กับ7มันก็อยู่ในโครงสร้างมันก็มีอยู่ตามหลักของผมมันก็บ่เด่น
อืม
มันก็ได้อยู่โครงสร้างมันก็มีอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม ไปตัวสำรองนะ
เป็นตัวร่องไป
ตัวเด่นนี่ก็คือ 5 57
ถามว่าได้บ่มันก็ได้อะนะแต่ว่าที่จริงมันอยู่ในโครงสร้างมันเป็น5กับ9ยิง4กับ7จังซี่นะ
59สิบ่ได้บ่บ่มานำกันบ่
5 9มันบ่มานำกัน
อ๋อ
มาได้แค่ตัวเดียว
ดังคักดังแน่
ผมว่าข้างล่างนี่5กับ9นี่มันบ่แม่นคู่เงินดอกมันมาเป็นมาได้ตัวหนึ่งอะนะ
97 จ้ะเนาะ บ่มาได้ตัวหนึ่งนี่
เพราะว่าของผมอีกอันหนึ่งมัน0467
อืม
อีกอันหนึ่งมัน46782มันชนกันอยู่467อีกอันหนึ่งมัน04047
ค่ะ ค่ะ
หวยมันทอนลงมาแล้วฝั่งนี่มันได้4กับ7
ค่ะ
มันก็เลยมาอีกอันหนึ่งมันก็เลยเป็น5มาชน5กับ9
ค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ได้ขอให้ร่ำๆรวยๆนำกัน หวยพ่อพร มีคนโทรไปหาบ่เพิ่นขอเบอร์โทรผู้หนึ่ง เลยให้ไปมั้ง
มีอยู่เพิ่นโอนตังมาให้ใช้อยู่พอดีแล้วก็สิได้ใช้ค่าไอ้โทรศัพท์กันดอกยังบ่มีเงินอยู่
จ้ะแม่น <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม พ่อพรเพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะค่ะ7ไอ้379นี่คือตัวเด่นของเพิ่นเนาะ379เพิ่นเอามาวิ่นก็ได้739 639 539ตัวเด่นเพิ่นคือ739เนาะค่ะเนาะ สองตัวก็อยู่ที่39 นะคะข้างล่างก็
Like I can more than
5กับ9 4กับ7
is all that I
5มายิง4 54 57 94 97เนาะค่ะ
take me in.
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever.